สวัสดีจ้า ช่องอะไรเอ่ย
แม่ติ๋วกับน้องตูน
แม่ติ๋วกับน้องตูน
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เรามาจะมาเก็บสายบัวกัน
หูสายบัวสวยมากเลยที่นี่
แต่ว่ามีปลิงค่ะแล้วก็เลยต้องนั่งเรือ
นั่งเรือไปเก็บสายบัวใช่ไหม
ทำไมเรือไม่ลอยไปวะเนี่ย
ระวังเรือล่มด้วยนะคะ
เอ๊ะ
บรรยากาศสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือทำนบบ้านแสลงพันธุ์ คุณยายเขาปลูกผัก
น้ำลึกมาก
ดูน้องตูนสิ ทะเลสาบแสลงพันธุ์
แม่ติ๋วคะ
หื
พี่
สนุกเหรอ
ฮะ
ปลิงออกนะ ปลิงออกนะ เอาแก้มเองดูหมาแม่สิ
เรือล่ม
ลูกหมาก็มาด้วยจ้าเนี่ยลูกหมารายงานตัวสิ
จิ้งจกครับ
สุกรายงานตัวสิลูก เอ๊ะเอ๊ะหนูเหนื่อยแล้วค่ะ หันรวยหันรวยรายงานตัวสิลูกหันรวย
ห้ามเรือขี้เกียจครับ
ตูนอย่าเดินไปลึก จมน้ำมานี่ จ้าแค่นี้นะจ้า มาพอหอมปากหอมคอกรุบกริบอาแก้มเตือนในประโอนโม บายบายจ้า
ไปเรือปะไปเรือ ขึ้นมาแล้วต้น
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนดูสิ ควายแล้วก็ตรงนี้มี